ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทยทุกท่านค่ะ คุณยายเอาฤกษ์สะดวกนะคะ คุณยายมา เดินทางไปหาผ้าไหมมือสอง แล้วก็คุณยายมีของสวยงามติดรถไปด้วย คุณยายเลิกสะดวก คุณยายจะถ่ายคลิป ราคา 1,700 บาทค่ะ เลิกสะดวกของคุณยายนะคะ ไม่เลือกสถานที่ค่ะ ลายเป็นสีขาวงาช้างนะคะ 1,700 บาทค่ะ ผ้าไหมหลุดจำนำแม่บวรลักษณ์เจ้าเก่าค่ะ เป็นผ้าหลุดจำนำสีขาวงาช้างค่ะ ค่ะสวยงามมากนะคะ ผ้านิ่มค่ะ ผ้าสวยค่ะ นิ่มสลวยสวยทุกผืนนะคะ หมายเลข 4ค่ะ 1,700 บาทค่ะ ผ้าสามตะกอความยาว 2 เมตรกว้าง 1 เมตร 2 คูณ 1 นะคะ มาตรฐานค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ คุณยายรับประทานอาหารเสร็จคุณยายก็นั่งถ่ายทำที่ตรงคุณยายรับประทานอาหารนี่แหละเริ่มสะดวกค่ะ1,700 บาทค่ะสามตะกอนะคะ หลุดจำนำทุกวันนี้ผ้าไหมวิ่งขึ้นมากค่ะ เพราะว่าวัตถุดิบแพงค่ะ น้ำมันยิ่งขึ้นผ้าไหมก็ขึ้นตามนะคะ เพราะว่าเส้นไหมค่ะ เส้นไหมวัตถุดิบเส้นไหม กิโลละเข้า 3,000 แล้วนะคะ ของวิ่งขึ้นทุกอย่างหลุดจำนำของแม่บอลรักราคายังทรงตัวอยู่นะคะ 1,700 บาทค่ะ งามทุกผืนสวยทุกผืนคุณแม่บ้านชอบผืนไหนถ้าคุณยายมาได้นะคะ คุณยายน้อมรับตอบไทม์ไลน์ค่ะ มีเสียงรบกวนเสียงรถหน่อยนะคะ เพราะว่าคุณยาย รับประทานอาหารกับคุณตาเสร็จค่ะ เดินทางไปหาผ้าไหมมือสองนะคะ ค่ะ 1,700 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ เอาไปฝากญาติพี่น้องไปฝากเป็นของขวัญญาติผู้ใหญ่ก็สวยนะคะ สวยในตาของท่านงามในตาของท่านผืนไหนทักคุณยายมาได้เลยค่ะ add ไลน์ก็หาคุณยาย หมายเลขเบอร์โทรของคุณยายนั่นแหละคือ ID ไลน์ของคุณยายค่ะ ภาพไม่ชัดเจนคุณยายส่งภาพให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ 1,700 บาทค่ะ หลุดจำนำค่ะ เจ้าเก่าแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ คุณยายเอาฤกษ์สะดวกค่ะ ค่ะทักมาได้นะคะ หมายเลขคุณยายติดไว้ค่ะ นี่นาคีค่ะ คุณหูคุณตาบ่อยลายนาคีค่ะ ลายนาคีนี่ก็นาคีเป็นหมายความว่าพญานาคนะคะ แต่ ยาย่านางเอกหนังยาย่านี่ เขาใส่ลายนี้ค่ะ ถ่ายหนังเรื่องนาคีนะคะ ก็เลยใส่ผ้าไหมเป็นลายนาคีค่ะ สวยนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ค่ะ อารมณ์มันแรงค่ะ คุณยายเอาสถานที่สะดวกนะคะ ข้างถนนเลยนะคะ ลายนาคีค่ะ สวยค่ะ มองออกแดดก็ไม่เห็นมีลม เวลาคุณยายมาถ่ายทำทีไรมีลมมาทุกครั้งเลย ค่ะ เป็นลายนาคีนะคะ 1,700 บาทค่ะ วันใหญ่ไหนยังไม่ได้ผ้าใส่สวยๆใส่ งานบุญงานบุญงานแต่งนะคะ ทักคุณยายมาได้ค่ะ หมุนกันสลับสับเปลี่ยนกันกับผ้าไหมมือสองนะคะ วันนี้ได้หลุดจำนำนะคะ 1,700 บาทค่ะ 3 ตะกอความยาว 2x1 นะคะ มาตรฐานจ้า สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ นิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะออกเป็นสีสดใสแพรวๆนิ่มสลวยนะคะ สวยงามมากค่ะ ทักคุณยายมาได้นะคะ กลางทุ่งนาค่ะอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนามันก็เลยร่มแห้งจ้า มันอยู่กลางทุ่งติดกับถนนเสียงรถกระดังดัง นี่ก็สวยนะคะ หมายเลข13นะคะ ลายสวยมากลายนี้เหมือนลายคุณยายใส่นะลายนี้คุณยายเอาไปใส่ผืนนึง <laughs> ค่ะ ตาคุณยายกับตาตา 1,700 บาทนะคะ หลุดจำนำเจ้าเก่าแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำเจ้าเก่านะคะ กระซิบเบาๆช่วยคุณยายคลิปละผืนนะคะ น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ กระซิบเบาๆช่วยคุณยายคลิปละผืนค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ คุณยายมีแต่คำว่าสวยนะคะผ้าไหมนะคะ ผ้าไหมไม่แก่เหมือนคุณยายนะคะผ้าไหมของคุณยายสวยนะคะ คุณยายแก่ๆขายผ้าไหมสวยๆค่ะ ทักคุณยายมาได้นะคะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำค่ะ 1,700 บาทนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนถ้าคุณยายมาได้ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ นิ่มนะคะผ้านิ่มแล้วนะคะไม่ต้องไปอาบน้ำยานะผ้านิ่มแล้วค่ะ ลายนี้ก็คุ้นหูคุ้นตาบ่อยนะคะดอกมะเขือปากกาต๊อปค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ คุณยายเอาเลิกสะดวกนะคะข้างถนนหนทางตรงไหนคุณยายไม่ จะไม่หาเลือกสถานที่นะคะเลือกสะดวกตรงไหนคุณยายอัดคลิปวิดีโออัดคลิปเลยนะคะถ่ายทำคลิปค่ะ100 ดาวค่ะยอดฮิตติดอันดับ100 ดาวค่ะ 1,700 บาทนะคะลาย100 ดาวค่ะ ยอดฮิตติดอันดับนะคะลายนี้ขายดีตลอดจ้า ลาย100 ดาวค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้ค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อคุณยายอย่าเพิ่งหมุนขึ้นหนีออกจากคุณยายนะคะคุณยายมีของสวยงามฝากพี่น้องชาวไทยอยู่ประจำนะคะ หมุนเวียนเปลี่ยนสลับกันกับมือสองนะคะ คุณยายเดินทางไปหาผ้าไหมมือสองนะเนี่ยแต่คุณยาย เลิกสะดวกข้างถนนหนทางคุณยาย ประชาสัมพันธ์ตาเป็นมือกล้องเลยนะคะ ถ้าอยู่บ้านคุณยายทำคนเดียว ถ้าอยู่ตรงนี้ต้องคุณตาช่วยค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายนะคะเวลาคุณยายหยิบยกขึ้นมานะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ เขียวเหนียวซับค่ะ สีเขียวเหนียวซับนะคะสวยนะคะ งามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าขออภัยหลุดจำนำค่ะหลุดจำนำคุณยาย โดดเด่นทุกผืนนะคะ ค่ะเดือนนี้เดือน6มาแล้วค่ะเดือนพฤษภาเป็นเดือน6นะคะ เป็นงานบุญงานบวชเยอะนะคะหาผ้าไหมสวยๆใส่ออกงานบุญงานบวชคุณแม่บ้าน ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ เดี๋ยวเหนียวซับ อันนี้ขอสุรามณีค่ะ หมายเลข5ค่ะ ค่ะขอศิลามณีค่ะ สวยงามทุกผืนนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายสวยในตาของท่านผืนไหนทักคุณยายไปค่ะ แล้วคุณยายจะ พับใส่ถุงรอท่านเลยนะคะ งามโดดเด่นทุกผืนค่ะ ขอศิลามณีก็สวยนะคะเจ้าเก่าต้นตำรับนะคะสวยมากค่ะต้นตำรับหลุดจำนำนะคะ ลายขอศิลามณีนี้ก็สวยตลอดนะคะ ค่ะหมายเลข5ค่ะ หมายเลข22นะคะ ค่ะคุณยายว่าเหมือนเลข5กับเลข6ค่ะ เหมือนเลข6หันหน้าใส่คู่กันค่ะ ค่ะ5กับ6ค่ะ5 6ออกแน่นอน5 6เที่ยวนี้ค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะขอชมฝีมือช่างนะคะ ลายชัดเจนโดดเด่นดีมากค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ทักคุณยายมาได้ค่ะแม่บอรักผ้าไหมหลุดจำนำเจ้าเก่าต้นตำรับหลุดจำนำนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ สวยในตาของท่านผืนไหนทักคุณยายมาได้นะคะ คุณยายน้อมรับตอบทำลายทุกท่านค่ะ วันนี้ได้หลุดจำนำนะคะ คุณยายไปซื้อผ้ากับคุณตามาเมื่อกี้นี่ก็มากินข้าวรับประทานอาหารข้างถนน แล้วก็รับประทานอาหารเสร็จก็ถ่ายทำข้างถนนเลยนะคะเลิกสะดวกของคุณยายตรงไหนคุณยาย ทำทุกที่นะคะไม่เลือกสถานที่นะคะ เอาเลิกสะดวกค่ะ ท้ายนี้ค่ะคุณยายขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ ปราศจากโรคโควิดทุกท่านค่ะ